โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่แล้วจ้อย ยังอยู่เจ็ดแปดร่องน้อยๆ แล้วครับ มันเจาะยากครับ มีแต่ก้อนหินครับ เจาะยาก เจาะยากครับ มีแต่ก้อนหินครับ โอ้ บ่แล้วซ้ำ บ่แล้วเป้า พุ้น เจาะผู้เดียวมาแต่พุ้นครับ แต่เช้าพุ้น บ่แล้วพี่น้อง บ่แล้ว บ่แล้ว ก้อนหินมันหลายครับ สู้บ่ไหว ก้อนหินหลาย ก้อนหินหลาย เบิ่งมือ <laughs> ก้อนหินมันหลายครับ ก้อนหินหลาย ก้อนหินหลาย โอ้ บ่แล้วพี่น้อง บ่ทะลุเป้า บ่ทะลุเป้า บ่แล้วครับ บ่แล้ว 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 ยังอยู่เจ็ดแปดร่อง มื้ออื่นค่อยมาต่อใหม่ครับ เพราะยังอยู่หลายแปลงอยู่ โอ้ เมื่อยแอแหล่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ยังอยู่น้อยๆ นี่แหละครับ ยังอยู่แปลงหนึ่งวันเวลาก่อน พอเลิก 6 โมงแลงครับ เลิก 6 โมงแลง เวลาหมดแล้วครับ พู้นแต่เช้าพุ้นครับ พุ้น หมดเวลาก่อนครับมื้อนี้ บ่แล้วพี่น้อง บ่แล้ว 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 บ่แล้วครับ บ่เป็นหยังครับ มื้ออื่นมาต่อใหม่ มันเจาะยากครับ ก้อนหินมันหลาย โอ้ย สวัสดียามแลงพี่น้อง เตรียมตัวกลับบ้านครับผม